ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์จากร้านแม่ทองนาค เอาไปแล้วก็จัดเป็นกระเช้าปีใหม่ให้กับญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เรารัก เพราะว่ามันคืออาหารที่มีคุณภาพไม่มีสารกันบูดใดๆ น้ำพริกกากหมูแหนมซี่โครงหมูเป็นอาหารกิจกรรม เป็นกับแกล้มหรือว่าทานเล่น อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้ง3รสนะครับออกรสหวานนิดหน่อยมีกุ้งตัวโตๆกล้วยตากเป็นกล้วยตากน้ำว้ามะลิอ่องนุ่มทั้งลูกไม่มีไส้แข็งๆแน่นอน อันนี้น้ำตาลโตนดผลิตแบบโบราณชาวบ้านเขาไปขึ้นตาลแล้วก็มาเคี่ยวเคี่ยวตามสูตรของแต่ละครอบครัวนะครับ พูดแล้วแบบแม่ทองนาคเขาแอบนั่งกินอยู่เรื่อยเนี่ยเห็นไหม น้ำพริกเผาแบบครึ่งกิโล อันนี้เป็นไอเดียนะ น้ำพริกปลาย่างปลาช่อนทะเล แหนมเนื้อแหนมหมู ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกหมู แจ่วบอง แจ่วปลาร้าเป็นตอน น้ำปลาร้า น้ำพริกเผา น้ำพริกกะปิแห้งห่อสวยๆนะครับ ผูกโบนิดนึง โอ้โห คนได้รับคงจะมีความสุขมากใช่ไหม